สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางการขันน็อตนะฮะ ว่าขันยังไงให้มันพอดีขันยังไงไม่ให้มันหลวมขันยังไงมันแน่นไปมันจะอาจจะขาดนะครับผม วิธีที่มาตรฐานเลยนะให้มันแม่นยำเลยก็คือต้องใช้ประแจปอนนะครับผมในการใช้ประแจปอนนี้ก็จะผมก็จะทดสอบให้ดูนะครับบางทีว่าเรารู้ว่าประแจปอนมันเท่านั้นเท่านี้แต่เราไม่รู้ว่ามันจะปรับขนาดไหนนะน็อตมันถึงจะไม่ขาดนะผมบางที เราขันเบาไปมันน้ำมันอาจจะซึมนะบางทีว่าเราไปขันไอ้ฝาวงฝาวาล์วนะหรือว่าฝาฝาสูบอะไรประมาณนี้นะน็อตแต่ละตัวนะผม เออขันกลัวขาดว่าขันเบาไปก็อาจจะน้ำมันอาจจะซึมอะไรประมาณนั้นเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาขันให้ดูนะครับว่าน็อตตัวเนี้ยนะเอาเอาตัวนี้นะครับ ว่าตัวเนี้ยมันจะทนแรงบิดได้กี่นิวตันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน็อตอยู่ ขันอยู่กับพวกฝาวาล์วนะพวกรถกระบะนะหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้เนาะรูพวกนี้นะ อ่าน็อตตัวนี้นะครับขนาดตัวนี้นะครับขนาดมันอยู่ที่นะ คือขนาดก็ก็มีมีความสำคัญนะขนาดของเกลียวนะยิ่งเกลียวยาวมันก็ยิ่ง แข็งแรงนะครับถ้าเกลียวสั้นมันก็จะแข็งแรงน้อยนะ ตัวนี้ขนาดเกลียวอยู่ที่เอ่อเก้ามิลสิบมิลเนี่ยนะประมาณเซนหนึ่งนะ ไอ ความความใหญ่ของตัวน็อตเนี่ยนะ ก็อยู่ที่ ห้าจุดแปด นะหรือว่า เอ็ม หก เนี่ยเขาเรียก เอ็ม หก นะก็ประมาณหกมิลนะนะตัวนี้นะ อ่าดูนะน็อตตัวนี้นะว่า เอ่อมันจะทนได้ประมาณกี่นิวตันนะส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดปัญหาเวลา เราขันมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละมันก็จะเป็นอลูมิเนียมนะตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะ อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกลียวตัวนี้มันหลุดนะฮะ อ่าแล้วผมจะลองให้ดูนะครับ อันนี้เป็นหัวเบอร์แปดนะครับ ซึ่งน็อตน็อตตัวเนี้ย เอ็ม หก เนี่ยบางทีก็เป็นเบอร์สิบนะมันก็เป็นเบอร์แปดแล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นเบอร์แปดนะครับผมก็จะใช้เบอร์หมายเลขแปดในการออกรางวัลที่หนึ่ง ในลำดับต่อไปนำบัตรนี้นะครับผมอ่าโอเคนะครับผม ใช้เบอร์แปดนะครับผมอ่านี่ผมจะเปลี่ยนลูกนะอันนี้ลูกเบอร์สิบอ่าประแกปอนตัวนี้นะครับเป็นขนาดเล็กนะครับ มันจะเล็กต่ำสุดก็คือห้านิวตันนะฮะเริ่มจากห้านะครับ ถึงยี่สิบห้านะครับผมตัวนี้เป็น ตัวไอตัวจับบล็อกเนี่ยเป็นขนาดเล็กสุดนะครับผม ถามว่าแข็งแรงไหมมันก็ตาม ตามอะไรมันนะตามสเปคมันนะนะก็คือยี่สิบห้านะ ถ้าเกินยี่สิบห้าไปแล้วก็ต้องไปใช้ตัวใหญ่นะครับผมถ้ายี่สิบห้าไม่เป็นไรตัวนี้นะยี่สิบห้าสามสิบมันได้อยู่แต่ว่าสามสิบมันก็มันก็เกินขนาดของมันก็ไม่ได้นะ อ่ามันก็จะดังแกะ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 นะอ่าโอเคนะครับผมนี่ผมจะลองให้ดูเลยนะครับ ดูนะครับว่าผมจะปรับไปเรื่อยๆนะ แต่ผมว่าห้าเนี่ยมันน้อยไปนะครับ เพราะผมเอ่อมีประสบการณ์อยู่นะว่าห้ามัน <laughs> มันได้อยู่แล้วแหละนะผมจะเอาไปที่ผมจะไปที่นู่นเลยเพื่อให้ความรวดเร็วนะ ผมจะปรับไปที่สิบกว่าเลยนะครับ เอาที่ ตัวนี้ผมปรับมาที่เก้านะครับผมลองดูเก้านะครับ เอ่อพวกไอ้พวกฝาวาล์วไอ้พวกกระบะเขาบอกว่าประมาณเก้านะ แต่ว่าเก้าผมว่ามัน บางทีมันก็ไม่อยู่นะน้ำมันอาจจะซึมนะครับผม เราอย่าขันแน่นกว่านั้นนะนี่เห็นไหมเก้าเนี่ย เก้าแค่นี้เองเนี่ยนะ ไม่มีขาดนะเก้านะ ซึ่งมันค่อนข้างจะหลวมอยู่นะเก้า นะบางทีซีลเราไม่ดีนะน้ำมันอาจจะรั่วได้นะอันนี้ผมจะปรับไปเรื่อยๆนะอันนี้มาที่ เอ่อ อันนี้มาที่สิบเอ็ดนะผมสิบเอ็ดนะครับลงเราจะสิบเอ็ดลงนะครับ อ่าสิบเอ็ดผ่านนะครับไม่เป็นไรนะครับ ไปเรื่อยๆนะ อันนี้มาสิบ สามนะครับผม อ่ามาสิบสามนะครับ ถ้าได้อยู่นะครับไม่เป็นไรยังไม่ขาดนะครับผมไปสิบสามแล้วก็ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ อันนี้มาสิบ ห้านะครับผม อ่ะมาสิบห้านะครับ อ่ะมาสิบห้า นี่นะ อ่ะสิบห้ายังได้อยู่นะครับผมไม่ขาดนะ ไปสิบ อ่าสิบเจ็ดแล้วกันนะ อ่าสิบเจ็ดนะครับผม ลองดูนะ โอ้สิบเจ็ดก็ยังได้อยู่นะครับ ไปเรื่อยๆนะ โอ้นี่มาเท่าไหร่เนี่ย อันนี้มาสิบแปดนะครับผม สิบเก้าครับสิบเก้ามันเป็นเลขคี่นะนี่นะ สิบเก้า นะ สิบเก้าผมว่าไม่น่าจะรอดนะเดี๋ยวผมถอยลงมาหน่อยนะครับ เอา เอาสิบแปดแล้วกันเนาะ สิบแปดซึ่งเอ่ออันนี้มันเป็นเลขคี่นะครับ ก็ต้องดูตัวนี้เอานะครับ เอ่อ ประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบแปดนี่นะไม่ถึงสิบเก้านั่นเนี่ยนะอยู่กลางๆนะดูนะ จะรอดไหมอะ ผมว่าไม่น่ารอดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราถอยเราสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดดูนะ สิบเจ็ดอยู่นี่เลยอ่า อ่าสิบเจ็ดดูนะใหม่นะสิบเจ็ดใหม่นะ อ่าสิบเจ็ดได้นะครับ สิบเจ็ดได้เอาทีนี้ไปสิบแปดเลยนะครับ เอ่อศูนย์ไล่ไป ไล่ไปครึ่งหนึ่งอ่ะนะ อ่าประมาณนี้นะ อ่าประมาณอันนี้มันสิบเก้านี่ว่ะ ประมาณนี้เอาสิบแปดแล้วกันเนาะเอาสับสนแล้ว ผมว่าน่าจะไปแล้วแหละ <laughs> เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับน็อตขาดนะครับผม ก็สรุป อย่าเกินสิบเจ็ดนะครับผมเกินสิบเจ็ดไปแล้ว เอ่อ ไม่ไม่น็อตขาดก็เกลียวหลุดนะครับผมโอเคนะครับ เป็นแนวทางนะครับในการขันน็อตนะครับผม สนใจก็สั่งซื้อได้นะนี่ผมสั่งซื้อออนไลน์มานะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ ใน Shopee Lazada นะแต่ผมซื้อในใน Shopee นะ ราคาตัวนี้ผมซื้อมาประมาณสองร้อยนั่น <laughs> ถูกมากนะเดี๋ยวนี้นะ <laughs> เนี่ยแบบนี้เลยนะ ใช้ดีอยู่นะ เอาไว้ขันน็อตนะเราจะได้ไม่ ไปกะกะกะผิดกะถูกเกิดความเสียหายนะงานจะเข้านะครับ